สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม MyGame แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในRoblox อีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในmap Anime Fighting ใช่ไหมFighting Tycoon เดี๋ยวผม จะพูดชื่อผิดเดี๋ยวผมเอาชื่อเกมขึ้นให้แล้วกันเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว map Tycoon อีกแล้วนะครับ ใช่ครับ และสำคัญเลยคือผมจะ AFK แน่นอนนะ อ่านว่าอะไรเปเดอร์อะไรสักอย่างโอเคซื้อไป อู้ฟรี คือผมได้แล้วทุกคนดู เกมมันก็ออกแนว tycoon นั่นแหละนะครับ แล้วเราจะไปซื้อพลังจากไหน power อู้ Fire Kick เดี๋ยวซื้อมา คือมันเซโกใช้50โอ้ยเราลองไปสู้บอสกันดูดีกว่า ไปเลยผมไม่สนละ เฮ้ยแคลมได้ขอบคุณครับ โอเคไปไป ขอโทษทีนะพอดีว่าเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะจ๊ะ เอามาเดี๋ยวผมจะ นี่เลยสู้เลยโอ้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 ย เออไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาดิเอาดิเอาดิสู้ได้หรอสู้ได้หรอสู้ได้หรอสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ไม่โดนโว้ย เอาดิจะเอาเลยกัน มันโดนผมอีกไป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 ลงมาไปลงมา มามา นี่ ดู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 เงินดูเงินดูเงิน กลับบ้านไง อาเบสอ๋อ อย่างนี้นี่เองอ๋อ โอเค ให้มาซื้อ placement โอเค วอรวยมากรวยมากตอนนี้140โอ้ยเฮ้ยผมได้ epic โอ้ มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัปเกรดไปเลยให้ตังค์ทุกๆ6วินาที6ถูกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ซื้อพวกของที่ให้เงินก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับโอเคขออนุญาตตัดเลยนะจ๊ะ ไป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  โอเคตอนนี้ก็ ผมก็ซื้อของในไทคูนน่าจะหมดแล้วมั้งหมดแล้วเหลือแค่อัปเกรดนะ แล้วก็นี่ทุกคนทุกคนดูดูดู ผมมีนี่ด้วยเอานี่นะ โอเค นี่มีนี่เอาไปเทสกับบอสดีกว่า นี่ดูดูดู มีดพานาสนี นี่เลยเอาตัวอะไรดี คีร่านี่คีร่าคีร่าเดี๋ยวผมเอา พานาสนีทุกคน มันแรงไหมวะ แล้วก็มีอันนี้เป็นคาถาระเบิดของคีร่า แล้วก็มีเป็น คาถาระเบิดนะผมไม่รู้ของใครนะแล้วก็นี่อะไรครับปานาสนีอุ้ยแรงนะเนี่ย นี่เลย ร้อย <laughs> ได้ตังค์มาเยอะเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวผมจะโซโล่บอสโชว์นะโซโล่บอสโชว์ เอาแค่ ทีละแล้วกัน สี่ อู้ นั่นได้ครับ นี่ Volcanic Rain ตุ้มตุ้มโอ้ เดอะแคลบพี่น้อง เฮ้ยผมกดผิดอะ มา โนมุเนี่ยใครโนมุว่า ครับวันนี้นี่ต่อครับ ครับ ครับโอเค โลบ้านแต่แล้วเราโอเคทุกคนครับครับโอเค ที่เราไป มา ความเดียว มา ไม่โดน ไปเลย อัดรับสนีเรียบร้อย <laughs> ตัดคอสู่ เฮ้ยผมน่าจะมี100,000แล้วทุกคน ซื้อ โอเค เทียซีเลยนี่ ตังไม่พอ โรสแลนนี่คืออะไร เอาเลย Explosive Case คือผมอยากรู้ว่าอันไหนจะเป็นแสงแล้วเอา อย่าเพิ่งดีกว่า เดี๋ยว เราลองเทท่าดูดีกว่า นี่บอส ทีแรกเขาอยู่อย่างนี้นะเอานมมูเลย มา เลือกแล้ว โอ้โห เฮ้ย มันเป็นท่าระยะ มันเป็นท่าในระยะอะไร ว่า เอา วิวาไปพริบตาดีกว่า โอเคเรามาจบไทคูนนี้ด้วยกัน เวลาจบไทคูนแล้วเราบอกว่า เดี๋ยวนั่นแหละ เอ 57,000อีกอันนึง ดีเลย จบไทคูนแล้วใช่ไหม น่าจบแล้วมั้งจบไทคูนแล้วแหละใช่ไหม อ๋อ โอ้ยจบไทคูนสักที ไทคูนจบแล้ว นี่ โคตรอันนี้ก็คือท่า ทั้งหมดที่เราได้มานะปานาสนี ท่าของอาคาอินุ แล้วก็ เบียคุยะนะฮะ นี่โคตรเท่ โอเคในเมื่อไทคูนเราจบแล้วก็ น่าจะเป็น เขียวมือหมดเลย น่าจะเป็นเลิกอันดีแล้วนะครับผมก็ เฮ้ย โอ้ยดาบโคตรเท่ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เสียงเบาด้วยนะครับว่า มีคนอยู่คน ด้วยนะ โอเคก็ เดี๋ยวพี่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายเย้